สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้อง วันนี้ก็สิเอางัวออกจากคอกพี่น้อง เอาออกจากคอกแล้วสิขนฝุ่นออกไปหน้าให้ยายอ้วน ไล่ออก ปล่อยเลยพี่น้องมาแพงกันเลย ไก่กับไข่น้ำกันพี่น้อง ไล่ออกกันพี่น้อง ฝุ่นก็หายไว้เรียบร้อยพี่น้อง อืม อืม หยอกกันแล้วพี่น้อง ดุลหลาย ไป ไล่ออกแล้วก็ปิดหัวไว้พี่น้อง ตอนนี้ก็ออกมาหอดหน้าแล้วพี่น้อง เก็บฝุ่นออกมาแล้วเนาะ เก็บฝุ่นออกมาพี่น้องมื้อนี้มีไผมาพี่น้อง มีไผมา
เจอทับใหม่แน่
มาแล้วมาแล้ว
มากเลย โทรศัพท์เพ่เขาก็มาเบิ่ง
เป็นหยัง
บ่ฮู้มาเบิ่ง
มาแล้วพี่น้องมาแต่เซบางเหียงแล้ว หายไปหลายเดือน ไปอยู่น้ำไผ่
เปิดเลยก็ได้
บะ ไปอยู่น้ำไผ่
ไปอยู่น้ำของนี่
ฮะ
ไปอยู่น้ำ
ไปอยู่น้ำไผ่
สวัสดีค่ะพี่น้อง ปิดเลยเปิดนะ ปิด
ตายเลย
อืม
เออสับตายเลย ไปเห็นอะไรคือตาย
โอ้โหแหละเขามาเบิ่งมันก็ตายเลย
อืม
นะ
นี่บ่ได้ใส่บ่ได้เล่นแบบนี้ ม่วนอยู่ไปอยู่เซบางเหียงน่ะ
มัน
อยู่พุ่นกับอยู่พี่ตัวได้ม่วน
เบิ่งแสงดาวก็คักกะดิ
แสงดาวอยู่ไส
อยู่เชียงเฮียง
เบิ่งแสงดาวอยู่เซบางเหียง
คักกะดิ
คักอะลีพอพงลงกรุงเทพแล้ว พอพงไปแล้ว
ยัง
อยู่ไสซะเลย
อยู่เชียงเฮียง
คือมา
อยากมาตอนนี้ มันมีโทรศัพท์
ไปเบิ่งพี่น้องยายอ้วน ปลูกผักอยู่พู้น มาแพงแก่ๆพุ่นออกมา เตรียมปลูกผักเลยพี่น้องเอ้ย ฝุ่นขี้งัว จัดมาเต็มหลัด
ซื้อมาใหม่เด้อไอ้แพง
ไอ้แพงบ่มีเงิน โอ้ โหว่าสิปลูกผักยังแน่พี่น้องปีนี้
อันนี้ ชื่อใช่ไหม
คือสิได้ คือเห็ดคือบ่เห็ดนั้นใหญ่เลยบ่แม่
ใส่ฝุ่นใส่เงี้ย
เนาะ เตรผักปลูกผักชี ปลูกหอมป้อม
ไปเถอะดิ
เนาะ ผักหอมป้อมบ่นั่นน่ะ ปลูกผักเนาะ จะสิหว่านจักนานแม่ จะแส่ได้จักมื้อเลย
เออ เช้าวาน ถ้าเขากินเช้า
อันนี้ผักหอมบ่แม่
พักเพิ่มหน่อย
หอมหน่อย
บัวแดง
บัว
อย่าไปอิงนะลูก สิเทใส่สิเขาเด้อ
ไปเบิ่งทางผู้พี่น้องตัดทาง ทางผู้ก็ตัดทางลงหน้าพี่น้องทางนี้ก็ปลูกผัก ตัดทางลงมาหน้าบ่อแพงพี่น้องตัดให้หน้าเลย ภาพพี่น้องไปเบิ่งดูตัดทางอยู่ใช้ภายในตัดมาตัดทางเหมือน <coughs> แพงก็คอยเห็ดไปเรื่อยๆนะพี่น้องบ่มีงบ
ไม่ดาวพอดาวแล้ว รับลุงหน้า
อืมกระปอม ปอมกา กระปอมกานั่นครับ กระปอมกาปะ น่ะนั่นนั่นนั่นผมเบียนไปเลย ไปไปผม พอมาแพงก็อยู่ผู้พี่น้อง ตัดทางแล้วใส่มันก็ใส่งบหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นหมื่นกว่าบาทพู้นแหละ ตัดพี่น้องเอ้ยมีทางลงนาลงลำบาก ปาน
อ๋อผมมีรถ
พอเอารถเข้าได้
ดีแซ่
ตัดทางลงมาพู
ผมเรื่องมันก็ ผมบ่รู้สึกตัวนะแบบ ผมไปเดียวหายเลย
ผมแบบนี้กินกับป่นพอดีแซ่บเลย
เออผมแบบ ผมต้องใส่มาแข้งนะแข้งผมนึงอ่ะผม
โอ
เออ้เนาะ
ครับคือ
นะผมพอดีแซ่บผมเลยหายไปเลยเจ็บไปเลยหายไปหายไป
ตัดตัดลง
ผมก็ไปหายอย่างนี้
ตัดลงมาแต่ฟูเลยพี่น้อง
ยังวะ
เออมันหายไปได้บางอย่างไปแล้วอ่ะ แต่ก็ผมเนี่ย
ตกหน้าแหลงกับเวียกหลายพี่น้องหน้าพ้นกับเวียกหลายบ่แพง ตัดลงมา พอน้องดาวพี่น้องมาเห็ดนำ นี่แต่พี่น้องเจ้าของเลย ผู้พี่น้องเอ้ยสุดเลย หากระหอดนี่ คันที่ใส่รถกะ เข็ดกับบ่มีเงินพี่น้อง แพง ใส่คนเอา นี่พี่น้อง ตัดลงมา แดดพี่น้องเอ้ย กระปอมหลายหลายพอดาวเอ้ย มานำทางกระโพดว่ากระปอม น้องวันใหม่พอ บ่กลับไปอีกบ่ บ่ไปเซบังเฮียงอีกบ่
ไปเลยตอนใหญ่
ตอนใหญ่ ตอนนี้บ่ทันใหญ่ติ อืม โอ้เนาะสมุน โอ้ อืม หลายโพสมุนกันนะ โอ้ จักโตพี่น้อง สมุนใหญ่อ้วน พี่น้อง พากันเฮ็ดหยังละบาดนี้ เฮ็ดในโทรศัพท์คือเพ
โอ้โหแล้วเลยอยู่ในอยู่ที่โรงเรียนด้นๆแหละ ไหนทำไปหับมาเบิ่งเลยพัดใต้แหละ
ตายเลย เล่นหลายบ่จัก
บอบดีลีลาย เขาอยู่ที่โรงเรียน ลายมือ เขาหลิงท้องหัวท้อง มาวันนี้ก็เห็นตายเลยวันนี้
ไปเหยียบไปเหยียบมันสิลูก ดุกดิก สมุนลูกสาวยายอ้วนนี่เนาะ ตัดลงมาพี่น้อง โอ้ ไป น้องวันใหม่มาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย หายไปหลายเดือนเติบเนาะ เป็นเดือนกับสองเดือนบ่จากน้องวันใหม่ ไปบ้านพ่อ ขนขน
เออ บอกคนอื่นอยู่ที่นอก
ขนไว้ เข็นรถเข็น
นิ้วนิ้วดิน นิ้วดินมาใส่ ใส่ทาง
นี่อย่างเดียว
มันใหม่ นิ้วดินใส่ทาง หรือว่าอีกี่โพ กี่โพใหญ่ นิ้วดินใส่ทางไว้
ตัดดิน ยุดินเป็นเยอะ อยากได้โทรศัพท์
ไอ้พมีเจียวนะ
โอ้ยก็ไม่ได้โทรศัพท์นั่นก็พอแห้งแล้ว
ฮะ
ก่อนแล้ว จัก
ไก่จะสามแหง
เจ้าอยู่แข่งกันอยู่
ที่เฮานั่นนะ
ให้ไผซื้อ
นะ
พอมีรหัส
เนี่ยอยู่โทรมามีเวลาหลับ
ให้ไผซื้ออีก
ให้ให้พอมีเจียวเอื้อ
มือ
โอ้ย
เวลาหลับมือ
อยากได้แต่นำผมมีไม่เกี่ยวนะ บ่
ไปอยู่น้ำเหล้าอยู่
แล้วหาขนมมาให้
บ่วันใหม่
ไปอยู่ไว้ส่งส่งยังไง
ยังบ่ลืมบ่
จะไปอยู่น้ำเหล้าอยู่
ได้กินขนม
ส่งไปเนี่ย ส่งไปใส่ทางเรือก็ได้
บอกพ่อกับแม่เด้อไปใช้มา
โดย
ไปใช้มาบ่เห็นหลาย
จะโทรอะไรใช่ไหม
บอกมา
น่ะเพิ่นเบิ่งอยู่นั่น
หืม
เพิ่นเบิ่งอยู่นั่น
เห็นนี่น่ะ ไอเพลง
ขั้นลิ้น
เพิ่นเบิ่งอยู่ทั้งพูน
อะไรกันลิ้นเนี่ยเนี่ย
เออ
ไปใช้มา
ไปใช้มา
ไปอยู่ไส
ไปอยู่ใช้มาคือบ่เห็น
ไปซื้อใช้มาคือบ่เห็น
ถามบัดถามคืน
ไปอยู่เซ่บ่
ไปอยู่เซเป็นคนเซ มาหยังมามาบ้านสีสว่างเฮ็ดหยัง
ไหว
หืม
อยู่ห้องแม่ใหญ่ล้าง
เป็นคนเซ่บ่
บ่ลงไปกรุงเทพนำพ่อบ่
เซ่ลงมา
ลงไปกะยามหันใหญ่แล้วก็สิลง
ตอนนี้ได้บ่ลงบ่
บ่
บ่ไปบ่นำเขามีแม่เกี่ยวน่ะ เขามีแม่เกี่ยวน่ะ
เออ ไปอยู่แม่เป็นลูกเขาไป
โอ้เนาะ ตัดทางก่อน เอามานี่จบคลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะ สบายดีไว้
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ก็ว่าเพิ่น
เบิดทุกคน